ทรโดแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
เยอะจัง
สองคัน
ช่วงเรียกรีแอคนะฮะ EVO นะฮะ EVO ที่เขาบอกว่าแบบราคา100กว่าล้านนะฮะ
เออ
กิ้งเป็นลูกขนุนนะฮะ จะหนีตำรวจไหวหรือไม่นะผมนะสำหรับ EVO คันนี้นะฮะขี่แม่สีเขียวกระจ่างใสเชียวนะครับ
เขามาทางซ้ายน้อง
สีเขียวกระจ่างใสขนาดนี้โดนตำรวจดักนะฮะแม่ จะรอดหรือไม่นะไม่ว่าจะไปไหนก็เจอแต่คุณตำรวจนะฮะผมนะ แหมคุณตำรวจนี่ก็น่ารักนะฮะผมจับกูใส่ไว้ในรถแล้วกูก็โดนแล้วสักพักกูก็โดนอุ้มแล้วก็มาช่วยกูต่อนะฮะ
เหลือฮอแท็กอยู่
แหมมีน้ำใจสุดๆ แล้วจังหวะนี้ก็หลุดไปแล้วนะฮะเหลือฮอนะครับผม จะดักกันได้หรือไม่นะแต่ด้วย skill ตำรวจแล้วคิดว่าน่าจะดักได้นะครับ ดักแล้วครับสภาดักให้ครับสภาโอ้โห แหม่เหมือนจะเข้ามาสลัดฮอนะครับเข้ามาสลัดฮอนะไฮเวย์โรงพยาบาลเก่านะฮะ เอ้ยเหมือนจะยิงยาวออกนอกเมืองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเจอฮะตำรวจเจอนะครับผมนะทางออกไฮเวย์นะแต่ตำรวจไม่ไล่นะฮะ
อ๋อ
ตำรวจไม่ไล่ไอ้สัตว์
ฮอยังไม่หลุดนะน้อง
ฮ่าแต่ฮอฝีมือฉกาจ ต่อให้คุณลงไป 2-3 อุโมงค์คุณก็ไม่สามารถที่จะหลุดฮอลำนี้ได้
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าฮอลำนี้นะเก่งกาจมากนะฮะผมนะ
ร ถประบูลไปใช่
เออ
แล้วก็เจอกับพี่หม่องนะพี่หม่องตามมานะพี่หม่อง
มองหลัง
พี่หม่องครับบนเขาครับพี่หม่อง พี่กูมา แล้วพี่กูมานะครับแม่ อ้าวกูเพิ่งชมฮอเมื่อกี้ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่มีเห็นฮอนะ
อ้าว กูเพิ่งชมเมื่อกี้ไอ้เหี้ยทีทางใต้อุโมงค์มึงไม่หลุดเลย เอ้ยมาแล้วครับผมแม่เขาไม่ยอมให้หมิ่นประมาทจริงนะฮอลำนี้
อ๋อฮอแท็กอยู่ในโรงพยาบาล
แหม่หมิ่นประมาทเขาไม่ได้เลยนะพอว่านิดว่าหน่อยคือนี่ฮอแบบโฉบต่ำซะด้วยคือแบบโชว์ skill เล็กน้อย ไปถึงปานกลาง แหมว่าไม่ได้จริงๆนะว่าปุ๊บเขาต้องโชว์นะแหม
น่าจะเหลือประมาณสัก20 กว่านาทีอะเนี่ยเหนือ
มันมีการยิงขู่ฮอไปหนึ่งทีนะแต่ฮอน่าจะไม่สะทกสะท้านเขาน่าจะ ฮอเขาน่าจะรู้นะว่ามันไม่สามารถที่จะยิงฮอตกลง
ผมเชื่อ
ไหวมั้ย 20 กว่านาที
มาได้นะครับ ขนาดนี้
ไม่โดนตำรวจอะออน
แล้ววนอยู่ตรงแร่แก๊สนะฮะเขาจะเรียกกำลังเสริมไหมจะมี
อะไร
ถ้าไม่ โดนมันเอาไว้
wide body มาหรือเปล่านะฮะ
ขับไปขับไปไม่เป็นไร
จะมีมาไหม
ไหวเว้ยเหนือไหว
มีมาไหมทั้งสอนอมีแค่ฮอคันเดียวนะฮะที่ตามมาทันนะที่เหลือนี่หลุดหมดแม้แต่จ่าหม่องก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โหดูข้างหลังนั่นสิครับไฟแห่ง
แอบก่อนก็ได้แอบก่อนก็ได้แอบก่อนก็ได้
มอไซค์หนึ่ง
เสรีภาพ
แล้วก็
ไฟแห่งเสรีภาพมาแล้วครับทุกคน
น่าจะ C71
ไฟแห่งเสรีภาพชนนะขับยังไงนะไม่มีรถแต่ชนนะครับ
รถไล่ประมูลอะ
ไม่มีรถแต่ชนครับผมช็อตนี้ แม่ข้างหน้าโล่งโจ้งนะฮะแต่ชนข้างทางนะฮะ แหม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮะช็อตเมื่อกี้ แหม่ข้างหน้านี่โล่งเลยไม่มีรถเลยนะฮะเนี่ยแต่ชนนะเฮ้ยหมุนหลบแบบเลซิตี้ แล้วก็โดนชน โอ้โหถือลูกซองรออย่างกับพระเอกในหนังเรียบร้อยฮะโดนทับไปฮะ
เฮ้ย
ลมนะลมนะ
ดีมากครับผมนะเสียงพี่มองมาแต่ไกลนะจ่ามองนำจับ
เฮ้ย
จับนะ
จ่ามองนำจับนะครับผม
ผมปาแก๊สพี่
เคลียร์พี่รถเคลียร์ เฮ้ยใครปาแก๊สไว้เฮีย
บอปาผิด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 
แม่ จังหวะนี้นะตำรวจจับแล้วลมควันนะ โทษฐานที่
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเอาศพไป
พี่เดี๋ยว
ขับรถไม่ดีพอนะโทษฐานที่ขับรถไม่ดีพอนะต้องโดนทำโทษนะลมควันนะ
หน่อย คนนั้นคนอุ้มนะ
ของกูเหรอ
ตรงพี่จ่า
หรืออะไร
แม่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมไม่ให้อีกคนขับแล้วตัวเองรอยิงนะหันไปยิงเองเรียบร้อยฮะชนครับผม
ไหน ชุบอันนี้เลยได้ไหมอะครับ โอเคเดี๋ยวไป
อันนี้เบอร์อะไรครับ
นู่นก็ได้
51431ครับ51
51431ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่